ขึ้นแท่นว่าที่คุณพ่อไปแล้วจ้าสำหรับหนุ่มบอยพิษณุนิ่มสกุล ที่ก่อนหน้านี้ออกมาประกาศข่าวดีพร้อมภรรยาสาวอแมนด้าว่าภรรยาสาวกำลังตั้งท้องลูกคนแรก หลังจากรอคอยมานาน และหนุ่มบอยก็มักโพสต์เล่าเรื่องราวต่างๆของเขาผ่านทางอินสตาแกรมอยู่บ่อยครั้ง อย่างล่าสุดได้โพสต์ภาพและคลิปได้ฤกษ์งามยามดีออกรถหรูเอาผาดสำหรับครอบครัวป้ายแดง โดยระบุข้อความว่า เก่าไปใหม่มามอบแด่สมาชิกใหม่ของบ้าน และเพื่อความเป็นสิริมงคลต้องให้คุณพรพรรณอวยพร สาธุ สาธุ สีนี้คุณภรรยาเขาเลือกให้นะเนี่ย ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับเข้ามาร่วมแสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก